สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแทมอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณครูแทมมีกิจกรรมสนุกๆ มาสอนเด็กๆอีกแล้วค่ะเด็กๆพอจะทราบกันไหมคะ ว่าหน่วยในสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยอะไร เก่งมากค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกันในหน่วย เสียงรอบตัวนั่นเองค่ะ เสียงรอบตัวเด็กๆพอจะทราบไหมคะว่ามีเสียงอะไรบ้าง อย่างเช่น เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เก่งมากค่ะ อย่างเช่นเสียงคลื่นทะเล เสียงฝนตก เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านั่นเองค่ะ แล้วเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นล่ะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ เช่น เสียงแตรรถนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูแทมนะคะ จะมาสอนเด็กๆทำเครื่องดนตรีด้วยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะเด็กๆ งั้นเรามาเริ่มทำเครื่องดนตรีกันเลย อุปกรณ์ของคุณครูก็มีไม่ยากเลยนะคะ แค่ขวดน้ำหรือกระป๋องหรืออะไรก็ได้ที่เด็กๆมีอยู่ในบ้านนะคะ ที่เด็กๆไม่ต้องไปซื้อนะ โอเค เอาของที่มีอยู่ และสิ่งที่จะทำให้เกิดเสียงของคุณครู วันนี้คุณครูจะใช้เป็นมักกะโรนี มักกะโรนีที่ยังไม่ได้ต้มนะคะเด็กๆ มันก็จะมีความกรอบแบบนี้เลย เด็กๆ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะใส่ลงไปในขวดเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ โอเค พอเด็กๆใส่ลงไปได้สักนิดนึง แล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆลองเขย่าดูค่ะ มันจะเกิดเสียง และเด็กๆอย่าลืมตกแต่งให้สวยงามนะคะ โอเคค่ะเด็กๆ ไหนคะ ไหนเด็กๆที่ทำเสร็จแล้ว ลองเอามาอวดคุณครูหน่อยค่ะ นี่ของคุณครูก็จะตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมตกแต่งตามใจชอบด้วยนะคะ และเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งมาทางไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะ เอาละค่ะเด็กๆ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะประดิษฐ์อะไรกันอีกสำหรับสัปดาห์นี้ในเรื่องเสียงรอบตัวคุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ